นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธ นิทานชาดกไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรม แต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆ เพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดี หลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้ สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่น ชาดก 500 ชาติ กุรุงคมิคชาดก ชาดกว่าด้วยการร่วมด้วยช่วยกัน ครั้งเมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงปักธงชัยพระศาสนาลงในมคธรัฐแล้ว พุทธธรรมอันบรรลือก็ขจรกระจายไปทุกแว่นแคว้น นักบวชต่างลัทธิและมหาชนแห่งอารยประเทศในชมพูทวีป ต่างเลื่อมใสและประจักษ์ในความจริงแห่งอริยสัจนี้กันทั่วหน้า พระพุทธศาสนาในมคธรัฐเวลานั้นยังรากแก้วลงลึกและแข็งแรงยิ่งนัก จนกระทั่งเกิดรัฐประหารผลัดแผ่นดินใหม่เป็นราชาอชาตศัตรู ศาสนจักรของพระพุทธองค์ก็ถูกแบ่งส่วนไปก่อตัวใหม่ โดยการสนับสนุนของพระเจ้ามคธพระองค์นี้ อารามพุทธนิกายใหม่ถูกสร้างขึ้นที่คยาศีสะและบริหารโดยพระเทวทัตผู้ยุยงพระเจ้าอชาตศัตรูให้ปลงพระชนพระราชบิดา พระเทวทัตนี้เองก็กระทำพุทธประหารอย่างท้าทายนรกไว้เช่นเดียวกัน
คนอย่างเราอ่ะไม่เคยกลัวอะไรอยู่แล้ว เอาช้างตกมันไปปลงพระชนก็เคยมาแล้ว เอาพลแม่นธนูไปยิงก็ทำมาแล้ว <laughs> งานแค่เนี้ยกล้วยกล้วย <laughs>
พระเทวทัตเคยแม้กระทั่งผลักก้อนศิลาใหญ่ให้กลิ้งลงทับพระพุทธเจ้า ความน่ากลัวชั่วร้ายของเขาเป็นที่กล่าวขานจนก่อความโกรธแค้นขึ้นในหมู่คฤหัสถ์อุบาสกอุบาสิกา
โอ้โห หนักจัง กลิ้งดีๆนะลูกพ่อ เอาให้โดนจังๆเลยนะ
ในหมู่สงฆ์ด้วยกันเอง พระเทวทัตก็กลายเป็นสัญลักษณ์อันน่าเกลียดน่ากลัว เป็นต้นตอของการวิพากษ์และสนทนากันทุกการประชุมสงฆ์
<laughs> อะไรที่เป็นความชั่วร้ายส่งมาเลยเราจัดการเอง <laughs>
ครั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จออกจากราชคฤห์สู่มหาวิหารเชตวันแห่งแคว้นโกศลเพื่อแสดงพระธรรมเทศนาในฤดูพรรษาต่อมานั้นข้อมหัตตบาปที่พระเทวทัตกระทำก็ยังเป็นบทสนทนาแพร่หลายอยู่โดยไม่ได้ลดราลง พระพุทธองค์ทรงสดับดังนั้นจึงมีพระกรุณาธิคุณปรารภถึงอดีตชาติของพระเทวทัตผู้ก่อกรรมทำเข็ญผูกพันกันมา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเทวทัตพยายามจะปลงชีวิตเรามิใช่แต่บัดนี้เท่านั้น แม้ในอดีตชาติผ่านมาก็พยายามทำมาแล้วเช่นกัน การละครั้งหนึ่งณป่าใหญ่ไพรกว้างยังมีบึงน้ำเล็กๆรายล้อมด้วยป่าละเมาะและโพรงไม้ริมบึงในโพรงไม้นกสตปัตตะได้ทำรังอยู่ในบึงก็เป็นที่อาศัยของเต่าส่วนป่าละเมาะรอบๆนั้นก็มีกวางพำนักอยู่ สัตว์ทั้งสามเป็นเพื่อนรักกันต่างคอยดูแลช่วยเหลือกันและกันตลอดมา
หวัดดีจ้า เจ้าเต่าเจ้ากวาง
หวัดดีจ้าเจ้านกน้อย เสียงเจ้าเนี่ยปลุกข้าได้ทุกเช้าเลยนะเนี่ยเสียงดีจริงๆ
<laughs> เช้าวันไหนไม่ได้ยินเสียงเจ้า เช้านั้นน่ะคงเงียบสงบเลยนะ
แหม ฉันก็มาปลุกให้สัตว์ทุกตัวตื่นไงจ้า <laughs>
ครั้งนั้นยังมีนายพรานคนหนึ่งผ่านมาพบรอยเท้ากวางจึงจัดการวางบ่วงดักเอาไว้ตามวิชาพราน
เฮ้ยหิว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 ไม่ได้กินอะไรมาตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ยวันนี้ต้องล่าให้ได้สัก5 ตัวแม่เอามากินให้หนำใจเลย
พอดึกสงัดได้เวลาที่กวางต้องเดินผ่านตามทางที่นายพรานได้ทำกับดักล่อไว้แล้วกับดักนั้นก็ทำงานได้ผล เจ้ากวางถูกบ่วงเชือกซึ่งวางดักไว้รัดข้อเท้าไว้อย่างแน่นหนา
โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเราถูกบ่วงพรานเข้าแล้วเพื่อนเอ้ยช่วยด้วย
เจ้ากวางร้องขอความช่วยเหลือเพียงครั้งเดียว นกและเต่าก็รีบรุดมาหาและเข้าช่วยแก้ไขอย่างกระตือรือร้น
เจ้ากวางเอ้ยไม่ต้องห่วงหรอกเต่าอย่างฉันน่ะมีฟันอันแหลมคมค่อยๆกัดไปเดี๋ยวเชือกก็คงขาดเองแหละ
ใช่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 ไม่ต้องกังวลไปหรอกเจ้ากวางเดี๋ยวฉันน่ะจะบินไปถ่วงเวลานายพรานเอง
ขอบใจเจ้าทั้งสองมากนะ
ขณะที่นกสัตตปตะบินไปยังบ้านนายพราน เต่าก็จัดการกัดเชือกอย่างแข็งขัน
โอ้ยอึบ อึบโอ้ยเชือกอะไรเนี่ยเหนียวจริงๆเลยดีนะที่ฟันเราแหลมคมอ่ะไม่งั้นคงไม่ขาดแน่ๆแน่งับ อุ้ยเมื่อยปากเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหเหนียวชะมัดเลย
ทนเอาหน่อยนะเจ้าเต่าเรารู้ว่าเจ้าคงกัดเชือกจนปากเจ็บเหมือนกัน
ไม่เป็นไรนะสบายมากงับงับ
บ้านกลางป่าของนายพรานอยู่ไม่ไกลจากบริเวณที่กวางติดบ่วงนัก ทุกครั้งที่วางกับดักไว้ นายพรานก็มักจะตื่นออกไปดูสัตว์ในจุดที่ตนดักบ่วงเอาไว้เสมอ แต่คืนนี้หากเปิดประตูออกมาก็จะถูกนกสัตตปตะจู่โจมทันที
มนุษย์ถือว่าเราเป็นนกโชคร้ายคืนนี้แหละนายพรานเจ้าจะโชคร้ายจริงๆสักทีพรานเอ๋ยเตรียมตัวเจ้าไว้เลยนกอย่างเราไม่ปล่อยให้เจ้าไปดูกับดักง่ายๆหรอก
เมื่อไก่ป่าส่งเสียงกันขันครั้งแรก นายพรานก็ตื่นนอนและเปิดประตูหน้ากระท่อมออกมา
อ่ะฮ่า ออกมาแล้วหรือเจ้าพรานใจร้ายต้องเจอนกโชคร้ายสักหน่อยแล้ว <laughs> เตรียมตัวเจ้าไว้ดีๆเถอะ เจ้าพรานเอ๋ยลิ้มรสการจิกจากข้าหน่อยเป็นไรนี่แน่นี่แน่นี่แน่
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
นี่แน่นี่แน่
อะไรเนี่ย นกสตัปปะตะเอ้ยโชคร้ายแต่เช้าเลยเราเฮ้ย ลมเสีย
พวกพรานถือกันว่าหากนกสัตตปัตตะขวางทางให้เปลี่ยนทางใหม่ทันทีเพราะถือว่าเป็นกาลกินีอย่างหนึ่ง ครั้งนี้พรานจึงเปลี่ยนวิธีใหม่ไปออกทางประตูหลังกระท่อม
เอ้ยเปลี่ยนมาออกด้านหลังก็ได้เว้ย แม่นกโชคร้ายนี่ดันมาดักรอเราอยู่อีกแล้ว สงสัยต้องรอให้มันไปซะก่อนดีกว่า เช้านี้ทำไมมันวุ่นวายจริงๆวะโชคร้ายจริงๆแม่
เป็นไงล่ะแน่จริงก็ออกมาแย่ <laughs> กลัวดิ
นกสัตตปัตตะได้รอดูจนแน่ใจว่านายพรานจะไม่ออกมาก่อนตะวันส่องฟ้าแน่ หลังจากนั้นมันก็บินย้อนกลับไปส่งข่าวแก่เพื่อนกวางและเต่า
เข้าไปนั่งในกระท่อมอย่างเนี้ยคงเปลี่ยนใจไม่ไปแล้วใช่ไหมดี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 บินไปบอกเจ้าเต่ากับเจ้ากวางก่อนดีกว่าป่านนี้แล้วกัดเชือกขาดยังก็ไม่รู้
ขณะนั้นเป็นเวลาใกล้รุ่งแล้วแต่เกลียวเชือกก็ยังขาดไม่หมดแม้ฟันทุกซี่ของเต่าจะโยกคลอนและฟูมเลือดจนเต็มปากแล้วก็ตาม
อดทนหน่อยนะเพื่อนเร่งอีกนิดเถอะนายพรานถือหอกตามมาแล้ว
จะมาแล้วเหรออุ้ย เร่งกัดให้ขาด
เจ้าเต่าข่มความเจ็บปวดใช้ฟันที่เหลือแทะเชือกจนใกล้ขาดให้กวางพอมีกำลังกระชากจนบ่วงขาดได้
ขอบใจมากเจ้าเต่าเจ้านกเราหลุดออกมาได้แล้วเชือกขาดแล้วเร็วๆไปกันเถอะก่อนนายพรานจะตามมาถึงทัน
เจ้ากับเจ้านกอะไปก่อนเถอะโอ้ยเราเหนื่อยจนไม่มีแรงแล้วเนี่ย
ถ้างั้นเราไปก่อนเถอะเจ้ากวางเดี๋ยวค่อยกลับมาช่วยเจ้าเต่า
เมื่อนายพรานมาถึงพบแต่เต่านอนหมดกำลังอยู่เพียงตัวเดียว
อ้าวเฮ้ย ทำบ่วงดักกวางแต่ดันได้เต่ามาแทน เอาก็เอาวะไม่เสียเที่ยวเปล่าแล้วกัน เนื้อเต่าเขาบอกว่ากินแล้วจะอายุยืนนี่หว่า <laughs> ลองดูสักทีก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยแหม
นายพรานเอาผ้าห่อเต่าแขวนไว้ก่อนเพราะเห็นกวางโผล่ย้อนกลับมาหลอกล่อให้เห็นในเวลานั้นพอดี
เจ้าพรานเราอยู่นี่นี่ไงล่ะอยากกินเนื้อกวางนักไม่ใช่เหรอตามมาสิ
เฮ้ยนั่นกวางนี่ฮั่นแน่ มื้อนี้ได้กินทั้งเต่าทั้งกวางแน่ๆเลยหวานเราละ รออยู่ตรงนี้นะจ๊ะเจ้าเต่าจ๋า เดี๋ยวฉันจะกลับมารับแกไปใส่หม้อแน่ๆไม่ต้องห่วงขอไปล่ากวางก่อนละกัน
เมื่อกวางขยับหนีพรานก็วิ่งตามเข้าไปในป่ารกชัฏที่วกวนลึกล้ำทางด้านนกสัตตปัตตะจึงโผลงมาแจ้งข่าวความช่วยเหลือแก่เต่าให้เตรียมพร้อมไว้
เจ้าเต่าเจ้าเต่าเตรียมกำลังให้พร้อมนะอีกไม่นานกวางจะย้อนมาช่วยแก้ห่อผ้าให้ตอนนี้กำลังล่อนายพรานให้เข้าไปในป่าอยู่
ได้ เดี๋ยวเราจะวิ่งลงน้ำให้เร็วที่สุดเลย
แล้วปากเจ้าเป็นไงบ้างหายเจ็บหรือยัง
ค่อยยังชั่วบ้างแล้วแหละ เหลือฟันอยู่กี่ซี่ก็ไม่รู้เนี่ย
เมื่ออาทิตย์อุทัยกวางได้หลอกให้พรานหลงกลไปไกลแล้วก็รีบวิ่งกลับมาแก้มัดให้เต่าลงมาได้อย่างปลอดภัย
อ้าวเจ้าเต่าลงมาได้แล้วขอบใจเจ้ามากนะถ้าไม่ได้เจ้าคอยกัดเชือกให้ไม่ได้นกคอยถ่วงเวลาป่าเนี่ยข้าคงกลายเป็นสเต็กกวางไปแล้ว
ข้าก็ขอบใจเจ้ากับเจ้านกเหมือนกันนะที่กลับมาช่วยข้าไม่งั้นคงเสร็จแน่ๆเลย
ไม่เป็นไรหรอกว่าแต่ว่าเจ้ารีบคลานลงไปในน้ำเถอะเดี๋ยวเรากับเจ้ากวางก็จะหนีไปซ่อนตัวในป่าเหมือนกันแล้วเดี๋ยวพอนายพรานไปแล้วเราค่อยออกมาเจอกันใหม่นะ
ตามนี้นะแยกกัน
เวลาล่วงไปจนใกล้เที่ยงพรานป่าถึงหาทางออกมายังจุดเดิมได้ เมื่อมาถึงต้นไม้ที่มัดเต่าไว้ก็ต้องเจอกับความว่างเปล่า นายพรานจึงเก็บได้แต่เชือกที่ขาดกับห่อผ้าว่างเปล่ากลับไปอย่างผิดหวัง
เฮ้ย โกรธเว้ย นึกไม่ถึงจริงๆว่าสัตว์พวกนี้มันจะร่วมด้วยช่วยกันได้ดีขนาดนี้ ไม่น่าหลงตามแผนมันเลยหิวก็หิว กลับไปกินผักจิ้มน้ำพริกก่อนก็ได้วะ เอาไว้คราวหน้าเสร็จฉันแน่ๆเลยจะกินให้หมดทั้งป่าเลยเนี่ยทั้งนกกวางเต่าเนี่ยคอยดูสิ
เมื่อภัยร้ายผ่านพ้นไปเพื่อนทั้งสามก็ออกมาใช้ชีวิตกันตามธรรมชาติของตนต่อไปโดยไม่ประมาทเมื่อมีเหตุใดเกิดขึ้นกับตัวใดตัวหนึ่งสัตว์ที่เหลืออีกสองตัวก็จะร่วมกันช่วยเหลือให้พ้นจากภัยร้ายได้ทุกครั้งเป็นอย่างนี้ไปจนสิ้นอายุขัยตามๆกัน สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสกุรุงคมิคชาดกให้ภิกษุเห็นประโยชน์ของการร่วมด้วยช่วยกันปกป้องภัยดังภัยจากพระเทวทัตที่มีต่อพระพุทธศาสนาแล้วประชุมชาดกเป็นที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้ ในพุทธกาลสมัยนั้นพรานล่าเนื้อกำเนิดเป็นพระเทวทัต นกสัตตปัตตะกำเนิดเป็นพระสารีบุตร เต่าผู้กัดบ่วงกำเนิดเป็นพระโมคคัลลานะ กวางเสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า